กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่มีคุณผึ้งแล้วก็ดอกไม้อาศัยอยู่
บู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 
โอ้หลับแล้วนี่นา
โหน้องหลับไปแล้วพี่ฝน
ดีจังเลยนะพี่ฝนเล่านิทานทีไรนะน้องหลับทุกทีล่ะ
ดีมากเลยแบบนี้เย่วูบี้
งั้นเอาอย่างนี้วันนี้เราควรจะพักได้แล้วล่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้มาช้านิดนึงนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะเราดูแลเบบีได้อยู่แล้ว
คือว่ารถผมเสียกลางทางนะครับตอนนี้เอาเข้าอู่ซ่อมแล้วนะครับ
โอ้แบบนั้นนี่เองงั้นเอาอย่างนี้นะคะตอนนี้คุณพ่อมาแล้วพวกเราก็ขออนุญาตกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
มาเร็วเข้าพวกเราเดินทางกลับบ้านเออไอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นั่นอะไรนะ
ร้านค้าอัปเดตใหม่เหรอ
ร้านค้าอัปเดตใหม่ที่นี่งั้นเหรอ
ร้านอะไรกันนะลองเข้าไปดูสิ
โอ้ปุ๊กปิ๊กมาดูอะไรทางนี้เร็วเข้า
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะได้ข่าวมาว่าที่นี่มีการอัปเดตร้านค้าใหม่เป็นร้านค้าอะไรงั้นเหรอคะ
คือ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 ว่าคือว่าฉันเป็นเจ้าของร้านนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ
โอ้มีอะไรงั้นเหรอคะ
เครื่องคิดเงินเสียนิดหน่อยนะคะ
เครื่องคิดเงินเสียเอาแล้วทำยังไงดีล่ะคะ
คือว่าคุณลูกค้าเดินชมของในร้านก่อนนะคะฝากร้านแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนแล้วคุณเจ้าของร้านจะไปไหนงั้นเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันได้ยินมาว่าพวกคุณสองคนเนี่ยช่วยเหลือคนในเมืองอวตารเยอะมากๆเลยค่ะ
โอ้ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันมีอะไรให้เราช่วยงั้นเหรอ
ฝากฝากร้านแป๊บหนึ่งได้ไหมคะเดี๋ยวฉันจะต้องออกไปข้างนอกไปดูคนที่ทำเครื่องคิดเงินเนี่ยนะคะ
<laughs> ได้สิคะพี่เอกตอนนี้เรามีงานใหญ่แล้วเราจะต้องไปช่วยคนเจ้าของร้านเขาดูแลร้านใหม่นะ
ได้เลยนี่เดี๋ยวเตรียมชุดให้คุณเจ้าของร้านออกไปข้างนอกนะ
คือว่าเราไปหาเสื้อผ้ามาใหม่ที่ไว้สำหรับมาเปลี่ยนแล้วก็เราจะได้มาช่วยเหลือดูแลร้านให้แล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะอันนี้ค่ะชุด
ฮะให้เราเปลี่ยนชุดได้เลยงั้นเหรอ
ใช่ค่ะฝากเป็นเจ้าของร้านไปก่อนนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะโอ้ต่างหูน่ารักจังเลยค่ะ
ใส่ได้นะคะอย่าลืมดูแลร้านให้ด้วยนะคะ
ได้เลยรับรองว่าพวกเราจะดูแลแลร้านเป็นอย่างดี
พี่ฝนไหวไหมเนี่ย
เอาไหวไหวไหวใช้ได้อยู่
เดี๋ยวฉันกลับมานะคะไม่นานหรอกค่ะ
โอ้พวกเราดูนี่สิเราได้โอกาสมาช่วยเหลือคุณเจ้าของร้านอีกแล้ว
อือหือพี่ฝนกลายเป็นเจ้าของร้านเหรอเนี่ย
ไม่ใช่พี่ฝนแค่มาช่วยเขาแค่นั้นเอง
อ้าวงั้นเราก็เป็นพนักงานชั่วคราวสินะ
ถูกต้องแล้วคือว่าวันนี้พวกเราจะมาช่วยเหลือดูแลร้านฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อ่าได้ได้ครับผม
งั้นเอาอย่างนี้พี่เอกก็เป็นพนักงานในร้านพี่ฝนก็เป็นพนักงานต้อนรับคิดเงินไปด้วยก็แล้วกันนะ
อ๋อฝากฝากด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือว่าผมต้องขอตัวก่อนนะครับผมต้องไปขับรถให้เขานะครับ
โอ้พี่สาวคนสวยคนนั้นงั้นเหรอ
แสดงว่าพี่สาวคนสวยคนนั้นเป็นเจ้าของร้านแล้วนี่เป็นเพื่อนเขาเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะฉันเป็นเพื่อนของเขาคือว่ารบกวนด้วยนะคะ
ได้ครับว่าแต่ว่าจะไปไหนนะครับ
ฉันจะต้องไปบอกทางเขานะคะ
โอ้โห
เขาไปกันหมดเลยทำไงดีพวกเรา
<laughs> เข้าไปกันหมดร้านเหลือแค่เราสองคนงั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะงั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องโทรเพื่อนโทรชวนเพื่อนมาช่วยแล้วล่ะ
จะไปโทรชวนใครมาช่วยอ่ะ
เวนเดย์ดีกว่า
ฉันมาแล้วจ้า
<laughs> เวนเดย์วันนี้เธอมาช่วยฉันดูแลร้านหน่อยนะ
ใช่แล้วแหละวันนี้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องมาช่วยพวกเธอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวนเดย์เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กลายเป็นให้กลายเป็นพนักงานดูแลร้านขายอุปกรณ์ baby ใหม่ก็แล้วกันนะ
ได้นะแต่ว่าฉันอยู่ดูได้แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ
อ๋อไม่เป็นไรโอ้โหดูนี่สิเวนเดย์แต่งตัวอย่างน่ารักเลยแฮะ
สุดยอดไปเลยวันนี้เว้นเดย์อย่างเท่เลยอ่ะ
มาเร็วเข้าเราจะต้องเป็นพนักงานต้อนรับแล้วก็เป็นพนักงานขายอุปกรณ์ในนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวเพจคิดเงินให้เองเพจเก่งนักนี่นี่
อ๋อจริงเหรอ
เชิญค่ะคุณลูกค้า
อ่ะ เดี๋ยวก่อนแล้วเครื่องคิดเงินใช้ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน
ฮะ
เครื่องคิดเงินกดไปแล้วไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
ว่าไง <laughs> สงสัยเราจะต้องบวกเลขกันเอาเอง สวัสดีค่ะคือว่าฉันเป็นคุณลูกค้าอืมผ่านทางมาทางนี้ได้ข่าวมาว่าที่นี่มีเสื้อผ้าเบบีใหม่ๆแล้วก็รับฝากดูแลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะที่นี่เรารับดูแลเด็กๆระหว่างเลือกเสื้อผ้าด้วยนะคะ
อืมถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอบใจมากเลยงั้นฉันขอไปธุระที่อื่นก่อนฝากลูกๆด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อ๋อมาแล้วคุณลูกค้าเชิญด้านในเลยนะคะพวกเรารับฝากแล้วก็ดูแลเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเลยค่ะ
อ้าวสรุปแล้วกลายเป็นที่ฝากเลี้ยงเด็กไปซะแล้วนะพี่ฝน
ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นนั่นนะตอนนี้เรามีเบบีที่จะต้องคอยดูแลเราจะต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
พี่ฝนแล้วเด็กๆพวกนี้ลองเปลี่ยนชุดให้เขาดูดีไหม
เด็กๆเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วน่ารักจังเลยนะ
อ๋อ น่ารักมากเลยงั้นเอาอย่างนี้ถือโอกาสเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขากลายเป็นเบบีสุดน่ารักไปเลยก็แล้วกัน
บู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 
หนูอยากได้ชุดนี้นะคะ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะจ๊ะ
โอ้น่ารักชะมัดเลย
อืมน่ารักน่ารักน่ารัก
ดูนี่สิมีผ้ากันเปื้อนด้วยแฮะ
แล้วทำไมสองคนนี่หน้าตาเหมือนกันจังเลยอะพี่ฝน
น่าจะเป็นฝาแฝดนะเนี่ย
ฉันว่าเป็นฝาแฝดชัวร์เลย
นี่เราใส่ให้เขาได้แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดแบบนี้ก็ได้ด้วย
ถ้าทางน้องเขาจะชอบชุดใหม่นะเนี่ย
ชอบมากเลยค่ะเปลี่ยนให้น้องหนูด้วยนะคะ
ตกลงเขาเป็นน้องหรือเป็นฝาแฝดกันเนี่ย
โอ้เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเบบีคนเล็กได้ด้วยนะ
โอ้น่ารักจังเลยนะเนี่ย
น่าจะเป็นพี่น้องไม่ใช่ฝาแฝดแต่หน้าเหมือนกันมากเลยแฮะ
หน้าเหมือนกันคนนี้เล็กกว่านะเนี่ย
นะนะ นะนะ
เอาไม่ชอบแบบนี้เหรอจ๊ะ
อ๋อดูท่าทางเขาจะชอบแต่เขาบอกนะนะไง
โอเอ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 
อ๋องานถนัดของพวกเราเลยนะที่เลี้ยงเบบีเนี่ย
เป็นไงอุ้มแป๊บเดียวหลับเลย
สุดยอดไปเลยมีของเล่นด้วยเหรอคะ
มีของเล่นให้เลือกเล่นเยอะแยะเลยนะครับ
มีของเล่นแมวเหมียวแมวชอบฉันด้วย
นี่นี่นี่มาทางนี้เลยพี่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักร้านนี้ดีเท่าไหร่แต่ว่าพี่จะแนะนำได้นะ
มีทั้งเสื้อผ้าใหม่ๆเยอะแยะมีทั้งของเล่นบุ๊กปิ๊กกับโบ้ก็ช่วยเลี้ยงดีชะมัดเลยนะ
ชุดสีเหลืองนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ชุดสีม่วงนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับจอคิดว่าน่าจะเหมาะกับน้องเขามากเลยล่ะครับ
เวนเดย์ดูแลลูกค้าดีๆนะอยู่ข้างหน้าน่ะ
อ๋อเออใช่เว้นเดย์อยู่ข้างหน้านี่นา
นี่ข้างหลังนี่ก็ยังมีชุดเดียวพี่ฝน
มีรองเท้าด้วยแฮะ
มีเสื้อไหมพรมแล้วก็หมวกไหมพรมด้วยนะ
มีตุ๊กตากระต่ายดูท่าทางน้องเขาจะชอบนั้นเนี่ย
อ้าวเขาตื่นขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เขายังหลับอยู่เลย
ตุ๊กตากระต่ายน่ารักจังเลยค่ะ
มีรถเข็นใหม่ด้วยเอาลงนี่ดีกว่าเมื่อยละ
โอ้รถเข็นสุดน่ารัก
บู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 
น่ารักชะมัดเลยแฮะ
มีถึงรองเท้าเลยนะเนี่ย
มีหมวกด้วย
อืมเท่ดีนะเนี่ยหมวกแบบเนี้ย
หมวกคุณเป็ดสีชมพู
ตกลงเขาเป็นเป็ดนะไม่ใช่ไก่เหรอ
คุณเป็ดสีชมพูอ่ะ
อ๋อนี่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 ฝนเราเปลี่ยนชุดได้เยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย
มีทั้งกางเกงมีทั้งรองเท้ามีทั้งเสื้อในนี้มีเยอะชะมัดพี่ฝนอยากจะลองใส่เสื้อผ้าแบบนี้บ้างจัง
แต่พี่ฝนเป็นผู้ใหญ่ใส่ไม่ได้ชุดเล็กแล้ว
จริงเหรอ
จริงสิ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวคราวหน้าเราเปลี่ยนมาเป็นเบบีทดลองใส่เองดูมั่งดีไหมอ่ะ
หมายความว่าจะไปเป็นเบบีซะอย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวให้เวนเดย์มาเป็นคนเลี้ยงเรามั่งอะนะ
โอ้แล้วเวนเดย์เป็นไงมั่งเนี่ย
เวนเดย์อยู่หน้าร้านเป็นไงมั่งเหรอ
ท่าทางลูกค้าจะยังไม่มีนะน่าจะยืนเฝ้าด้านหน้าอยู่นะพี่ฝน
อือเข้ามาด้านในก็มีเสื้อผ้าอีกเหรอเนี่ย
นี่ลายสตรอเบอรี่
อย่างน่ารักเลย
โอ้น้องเขาใส่แล้วเขาคงมีความสุขนะยิ้มใหญ่เลย
ใช่เขายิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักมากๆเลยแฮะ
ดูแว่นตานี่ดิ
แว่นตาก็น่ารักนะ
โอ้โหอย่างนี้คุณแม่เขามาต้องชอบใจแน่นอน
ถูกต้องเลยเขาจะต้องชอบใจมากๆเลย
เอาละของเล่นคุณกระต่าย
มีเสื้อกั๊กด้วยเหรอ
เท่อะโหสุดยอดเลยอ่ะพี่ฝน
เท่มากเลยแต่เบบีน่าจะใส่ไม่ได้น่าจะต้องให้เบบีอีกคนนึงใส่อะนะ
แต่ว่าน้องเขาหลับไปแล้วไม่ใช่เหรออยู่กับพี่ฝนนะ
ใช่เขาหลับไปแล้ว
อืมเสื้อผ้ามีเยอะแยะมากมายมีตรงอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้เบบีของเราเนี่ยดูท่าทางเขาน่าจะสนุกใหญ่เลย
นี่เปลี่ยนมากี่ชุดแล้วเนี่ยพี่ฝน
เปลี่ยนหลายชุดมากโอ้ชุดนี้ชุดกระต่าย
อ้าวเขาตื่นขึ้นมาเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งแล้ว
ชุดนี้ก็สวยค่ะหนูชอบมากเลยค่ะ
บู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 
โบว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าหิวแล้วนะพี่ฝน
หิวแล้วเหรอ
แต่ว่าเจ้าของร้านเขายังไม่กลับมาเลยยังไปไหนไม่ได้นะ
มีชุดสีเขียวด้วย
หืมชุดสีเขียวนี่เขาหน้าเพกจองใส่เลยดีกว่า
อะจริงเหรอ
ก็เพกสีเขียวอยู่แล้ว
อ๋อเออใช่จริงด้วยพี่เอกเป็นสีเขียวน้องคนนี้เขาดูท่าทางน่าจะชอบใจมากเลย
ทำไมรู้สึกแปลกๆก็ไม่รู้
แปลกๆไงอ่ะ
ทำไมจอของพี่เอกเป็นสีชมพู
อ๋อรู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
พี่เอกใส่แว่นตา
เอาเหรอนี่พี่เอกใส่แว่นตาอยู่เหรอเนี่ย
ใช่
ว่าแล้วเชียวโลกเป็นสีชมพูไปเลย
นี่ไงด้านในนี้ยังมีที่นอนอีกงั้นเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าห้องลองชุดนะ
ห้องลองชุดเหรอ
นั่นไงมีกระจกให้เด็กๆดูด้วยเห็นเปล่า
โอ้แต่ว่ามีที่นอนเรียบร้อยเลยนะ
เป็นที่นอนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย
เออพี่ฝนชอบมากเลยตรงนี้อู้อะไร เหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่างเลยแฮะ
มีอะไรเหรอพี่ฝน
น่าจะมีความลับอยู่ในนี้นะเนี่ย
อย่างนั้นเหรอ
ใช่มีปุ่มให้เรากดเยอะแยะเลยอะ
นี่พวกเธอคุณแม่เข้ามากันแล้วจ้ะ
อะเวนเดย์เรียกใหญ่แล้ว
โอ
โอ้ขอบ้ใจมากเลยนะจ๊ะดูนี่สิถูกใจมากเลยเสื้อผ้าใหม่ๆเยอะแยะแถมเบบีก็หลับปุ๋ยไปแล้วด้วย
อืมไม่เป็นไรนะครับพวกเราเลี้ยงน้องเขาสนุกมากเลยครับคุณแม่ครับ
ขอบใจมากเดี๋ยวคราวหน้าจะมาฝากเลี้ยงอีกนะจ๊ะ
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
เสียงใครน่ะ
เสียงเว้นเดย์
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บ๊ายบาย